สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนคณิตศาสตร์กับมาสเตอร์วิษณุพงศ์ที่ VIP แมท ครับ หยิบชีตมาลุยต่อครับ เปิดมาหน้านี้ครับ มาดูหน้าที่ 15 ของเรา เขาบอกว่าแท่งเหล็ก A และ B มีอัตราส่วนน้ำหนัก A ต่อ B เป็น 8 ต่อ 5 ต่อมาตัดเหล็ก A ออกไป 10 กิโล แล้วนำเพิ่มให้ B อันนี้จะท้าทายเธอมากขึ้นจาก ชุดครั้งที่แล้วใช่ไหมเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยบวกก็บวกไปเลย ลบก็ลบไปเลย แต่ว่าครั้งนี้ตัดออกแล้วมาใส่ ของเจ้า B ทีนี้ อัตราส่วน 2 อันเนี่ยอย่างที่บอกนะ มันจะมีชุดแรกเราต้องกำหนดให้มันเป็นของเดิมๆก่อนถูกไม่ถูก มาคราวนี้มาสเตอร์เริ่มต้นให้กันละกัน นะเดิมก็คือหนาเดิม นะก็เลยให้อะไรครับA หนักเท่าไหร่ครับ A หนัก 8x นะ B ก็เลยหนักเท่าไหร่ครับ 5x กำหนดก่อนนะครับตรงนี้นะกำหนดก่อนนะครับหน่วยก็เป็น kg นะกิโลกรัมเนาะ ทีนี้ต่อมามาดูต่อมาเห็นไหมครับต่อมาตัดเหล็กออกไป10กิโลแปลว่าต่อมามาดูต่อมานะ A เลยเหลือเท่าไหร่ครับ ตัดเหล็กออกไป10กิโลเพราะฉะนั้นต่อมา A หนักเท่าไหร่ครับ 8x ก็ต้องลบใครครับลบ10เพราะว่าตัดออกไปนะครับก็ใส่ลงไป และ B เลยหนักเท่าไหร่ครับB ก็ เนี่ย เอาไปเพิ่มให้ B B เดิมทีเขาเป็น 5x นะเพิ่มมาก็เลยบวกอีก10ไงเห็นไหม10ตัดออกไปตรงนี้ก็มาต่อตรงนี้ไง เห็นไหม นะตัดออกจากตรงนี้ไหน10กิโลเนี่ยเห็นไหมก็เลยลบออกแล้วมาเพิ่มตรงนี้เดิมทีก็ 5x ก็เอาไปบวก เห็นไหมครับเราก็ได้เลยได้ไอ้ของใหม่นะนี่คือของเดิมอันนี้ของใหม่ของใหม่อัตราส่วนเป็นเท่าไหร่ครับของใหม่6ต่อ5ของใหม่6ต่อ5เพราะฉะนั้น สมการคืออะไร สมการก็ต้องเป็น 8x ลบ10ส่วนอะไรครับ 5x บวก10มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ6ส่วนอะไรครับ6ส่วน5ตรงนี้ ก็ทำต่อนะไม่ยากเลยเอาละวันนี้ เรามาลุยกันต่อดีกว่าเนาะ ฝึกทำค่ะนักเรียนฝึกทำกดหยุดเลยแล้วก็ทำข้อ21ให้สำเร็จครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาตรวจกันนะครับ ทำสำเร็จหรือยังเสร็จแล้วนะครับ เหมือนเดิมเราจะใช้เทคนิคอะไรนั่นเองคูณทะแยงนะครับ5ก็คูณเข้ามาตรงนี้ เปิดวงเล็บ 8x ลบ 10 6ก็เปิดคูณทะแยงมาก็เป็น 5x บวกกับ 10 5แจกเข้ามาก็ 8 5 40x 50เป็น 50 ฝั่งนี้ 6 5 ก็เป็น 30 60 เป็น 60เรียบร้อยแก้หา x มาดูว่ากลุ่ม x ตรงนี้ 30 กลุ่มนี้ 40 ใครเยอะ 40 เยอะเอาละ40 ตั้งไอ้30 ก็ย้ายมาลบ ฝั่งนี้ก็ลบย้ายมาบวกนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งตัวเลขนะฝั่งตัวแปรย้ายมารวมกันเหลือเท่าไหร่ครับ 10x ฝั่งนี้ก็ได้110เอา10ไปหาร x ก็เลยเป็นเท่าไหร่นั่นเอง 11 นะครับเขาแบ่ง area ตรงนี้หน่อยโอเคเรียบร้อยเขาถามว่าเดิมทีตอบนะครับเดิมทีตอบตรงนี้นะเดิมทีก็คือ 8x ไง A หนักเท่าไหร่ A ก็เลยหนัก 8x x ก็แทนด้วย 11นะก็เลยตอบเป็น 88 kg B ล่ะ B ก็เป็น 5x ใช่ไหมนี่แทนด้วย 5x ตรงนี้โอเคก็แทน 5คูณด้วย 11 ก็เลยตอบเป็น 55 kg โอเคเรียบร้อยเป็นไงไม่พลาดเย่ปรบมือให้ตัวเองรัวๆเลยครับตรงนี้นะเลขยิ่งทำยิ่งง่ายเข้าใจแล้วมันทำได้เลยนะทั้งที่ข้อนี้ยากมากเลยถ้าพื้นฐานเราไม่ดีข้อนี้จะทำไม่ได้เลยนะเนี่ยใช่ไหมแต่เข้าใจนะเอาละทดสอบความเข้าใจเธอข้อ 22 นะทำให้ถูกต้องนะครับมาเลยครับสัญลักษณ์กดหยุดครูมาแล้วครับนักเรียนกดหยุดแล้วก็ทำ22 ให้สำเร็จครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาตรวจงานกันทำเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วมาตรวจงานกันจ้าเอาละมาดูข้อ 22 เขาบอกว่าแท่งเหล็ก A และ B อัตราส่วนหนักต่อนี้นะต่อมาตัดเหล็ก A ออกไป 6 แล้วนำไปเพิ่มให้ B คล้ายๆเมื่อกี้เลยนี่โอ้อย่างนี้ชิลเลยเดิมที่เดิมนี่ของเดิมนะเดิมเหล็ก A เหล็ก A หนักเท่าไหร่ครับหนัก 9x ก็ใส่ 9x B หนัก 5x 5x หน่วย kg เนาะนี่คือเดิมๆต่อมาทำเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลย <laughs> ต่อมาตัดออกเท่าไหร่จ้า6กิโลต่อมาเหล็ก A A หนักเท่าไหร่ครับ A หนัก 9x ก็ลบไปอีก 6 นะสิครู แล้ว B อ่ะ B ก็เพิ่มขึ้นสิครู ใช่ไหม เพิ่มขึ้นเรียบร้อยครับ ทีนี้อัตราส่วนใหม่ได้เรียบร้อยแล้วก็มาทำอัตราส่วนใหม่ก็จะเป็น5ต่อ3อ่ะเพราะฉะนั้นสมการ ยังมักมาทางนี้หน่อยเพราะว่าน่าจะแบ่งพื้นที่ฝั่งนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น 9x ลบ6ส่วนด้วย 5x บวก6มีค่าเป็น5ต่อ3คูณไขว้ปึ๋งเข้ามา 9x ลบ6 5เปิดวงเล็บ 5x บวก6อ่ะคูณซะหน่อยสิ9 3 27 3 6 18 5 5 25 5 6 30 27x 25x เอ 27x ฉันเยอะกว่านะ เพราะฉะนั้น 25 ย้ายมาลบสิครับ 30 ตั้งไว้ 18 ย้ายลบมาบวก 27 ลบไป 25 เหลือ 2x โอเค นี่ก็ได้เท่าไหร่ครับ 48ไหม เอา 2 ไปหารก็ได้ x ออกมา 24 โอเค ตรงนี้ยังตรงกันอยู่ใช่ไหม เรียบร้อยมาดูตอบเลยครับ ทีนี้ ถามว่าเดิมที B หนักเท่าไหร่ ถามว่าเดิมที B หนักเท่าไหร่ ก็ดูเนี่ยเดิมทีเราก็ทำไว้ตั้งแต่แรกละ B นะเพราะถาม B ตอบหมดละ A หนักเท่าไหร่อ้าวหนักก็จะเป็น 9 คูณกับ 24คูณเข้าเลยครับนะตอบให้หมดเลย 9 4 3 6 ทด 3 ใช่ไหม9 4 3 6 ทด 3 9 2 18 ทดอีก 3 18 19 20 21 B หนัก 5x 5 คูณกับ 24 5 4 20 ทด 2นะ4 20 ทด 2 5 2 10 เป็น 12 นะครับคำถาม B หนักเท่าไหร่กันเนี่ย B หนักเท่านี้โอเคเนาะนี่คือคำตอบของเราก็ย้ำคำตอบมาผ่านนะครับตรงนี้เป็นไงตรงนี้ชิลเลยชิลเลยโอเคไม่พลาดจะแล้วนะจบแบบนี้นี่อันนี้ถือว่ายากสุดเลยทำได้ก็เจ๋งเลยต่อเลยดีกว่ามาข้อ 23 ครับอ่านให้เข้าใจนะแล้วก็ให้คะแนนตัวเองด้วยนะสอบแล้วกันเนาะสอบแล้วกันข้อนี้2คะแนนดีไหมแสดงวิธีทำละเอียดด้วย2คะแนนจ้ามาเลยครับสัญลักษณ์กดหยุดครูมาแล้วครับนักเรียนกดหยุดแล้วก็ทำข้อ 23 ให้สำเร็จเสร็จแล้วเดี๋ยวตรวจกันนะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วตรวจงานกันนักเรียน มาดูอันนี้นะครับเหล้า เหล้าประกอบด้วยน้ำกับแอลกอฮอล์ อันนี้พอรู้อยู่แล้วเนาะเหล้านี่ นะก็จะมีแอลกอฮอล์ กับน้ำผสมกัน นะครับตรงนี้ ก็เหมือนก่อนหน้าโน้นก็เป็นน้ำหวานใช่ไหมน้ำหวานก็ประกอบน้ำกับน้ำตาลบวกกันไง อันนี้ก็เหล้าประกอบน้ำกับแอลกอฮอล์ ทีเนี้ยถ้าน้ำต่อแอลกอฮอล์เป็น7ต่อ3ต่อมาเติมน้ำลงไป12ทำให้แอลกอฮอล์ เป็นนะ ทำให้น้ำต่อแอลกอฮอล์เป็นเท่านี้เดิมทีมีเหล้าอยู่กี่ลิตรอ่ะทีนี้ เขาก็มีเหล้าอยู่กี่ลิตรไม่รู้ก็ให้เดิมทีแล้วกันเนาะอ่ะมันเดิมที่เอาเดิมเหมือนเก่านะครับก็ทำแบบเก่า นะเดิม นะตรงนี้ก็จะมีเหล้าก็มีเท่าไหร่ครับ เหล้า มีอะไรก่อนน้ำมีน้ำก่อนเนาะ น้ำอยู่เท่าไหร่ครับ 7x นะใส่เข้าไป 7x แล้วก็ แอลกอฮอล์ไหม แอลกอฮอล์ เท่าไหร่ครับแอลกอฮอล์7ต่อ3ก็ 3x อาการนี่ไงกำหนดก่อน ต่อมาใส่ต่อมาอีกเหมือนข้อเดิมๆละสิครูถูกต้องนะต่อมาก็ว่ากันต่อ เติมน้ำลงไปน้ำเพราะฉะนั้นมีน้ำ เติมน้ำลงไปก็เดิมทีมี 7x เติมก็ต้องไปบวกกับสิครูใช่ เติมน้ำลงไป12เฉยๆจบแล้วนี่ไง แล้วก็ต่อมาแอลกอฮอล์เติมไหม แอลกอฮอล์ต้องเติมไหมเนี่ย แอลกอฮอล์ไม่ต้องเติมนะครับเพราะว่าเขาเติมแต่น้ำก็เขียนไว้เท่าเดิม ถูกไหม มันสมการมาเลยครับ นะเพราะว่าเราไม่ได้เติมแอลกอฮอล์แล้วก็ลอกมาเหมือนเก่า นะครับก็ทำเหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็น 7x บวกกับ12ส่วนด้วยอะไรครับ 3x อัตราส่วนใหม่ก็จะกลายเป็น13ต่อ5นี่ไง เป็นไง2คะแนนได้เต็มนะแต่เริ่มตรงนี้ถูกมันจะถูกแล้วได้มีโอกาสเป็น2คะแนนแน่ๆ ถ้า <laughs> ทำตรงนี้ถูก ถ้าทำตรงนี้ผิดนี่อดละ หรือทำตรงนี้ถูกก็ต้องลุ้นว่าคิดไม่พลาดอีกเข้าใจไหม มาว่ากันต่อตรงนี้นะก็เดิมทีเราก็กำหนดเหมือนเดิมใช่ไหมเหมือนข้อก่อนๆเราบวกแต่น้ำนะเราบวกแต่น้ำเห็นไหมครับเนี่ยเติมน้ำก็บวกแต่น้ำไม่ได้พูดแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ก็เท่าเดิมไง เท่าเดิมแล้วก็ใส่ไว้เหมือนเก่านะครับอัตราส่วนหมายถึง3ต่อ5ก็เหมือนเดิมต่อมาแล้วก็ทำไมล่ะคูณไขว้นะสิคุณครู คูณไขว้มาครับฟ้าบ ตอนนี้ก็จะเป็น 7x บวกกับ12 13คูณอยู่กับ 3x 5แจกแจงเข้ามาครับผม5แจกแจงเข้ามาก็7 5เป็น 35x 12 5 เป็น 60 13คูณ3เป็น 39x นะ ทีนี้มาดู a นี่มัน 35 นี่มัน 39 นี่ เอ๊ะ 39 เยอะกว่า จริงไม่จริง 39x ก็ตั้งไว้ ไอ้ 35 นี่ก็ต้องย้ายมาลบเขาละสิ 60 ก็อยู่ฝั่งนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ นะ เพราะว่าตัวแปรต้องอีกฝั่งหนึ่ง ตัวเลขต้องอีกฝั่งหนึ่ง นะ ตัวนี้แก้เป็นอยู่แล้วนะ 39 ไปลบ 35 ก็เหลือเท่าไหร่ครับ 4x เอาละงานนี้หา x หน่อยสิ นะ ก็เอา 4 ย้ายมาหารชั้นสิ x ก็ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ 15ไหม 15 เนาะ โอเค 4 1 4 4 0 2 4 5 โอเค 15 ถูกละ ฟืบแบ่ง area ต่อฟืบมาดูตอบละกันตรงนี้ ถามอะไร ถามว่าเดิมทีมีเหล้าอยู่กี่ลิตรเดิมทีตอบ มีเหล้าเท่าไหร่ครับ นี่ไงเดิมที มีน้ำอยู่น้ำ มีน้ำถามมีเหล้านะครู ถามมีน้ำทำไมก็ต้องคิด เพราะว่าเหล้ามันก็มีน้ำกับแอลกอฮอล์ไง <laughs> มีเหล้ากับแอลกอฮอล์ก็ต้องมีน้ำก่อนคิดส่วนที่เป็นน้ำก่อนครับ 7x ก็คือ 15 แทนลงมานะคูณฟาบ75 35ทด3 717บวกอีก3เป็น 105 ลิตร มีน้ำก่อน แล้วก็มีเหล้า มีแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ก็แอลกอฮอล์นะจ๊ะนะเหล้านี่ผสมน้ำกับแอลกอฮอล์ด้วยกันแอลกอฮอล์ 3x ก็ใส่ 3x x ก็คือ 15 คิดออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ 45 ลิตรนะเพราะฉะนั้นมีเหล้าเดิม ที่มีเหล้าเท่ากับ 105 บวกกับ 45 โอเคไหมเพราะว่าเราคิดส่วนที่เป็นน้ำแก่นแอลกอฮอล์แยกกันก่อน เขาถามเหล้าก็มาบวกกันตอนจบไงบวกกันเลยครับ5บวก5เป็น 10 ทดไว้1นะ4บวก1ก็เป็น 5 แล้วก็ 150 ลิตร ใช่ไหมหน่วยเป็นลิตรเนาะก็เติมแฟบก็ให้เป็นไง2คะแนนเช็คเลย ได้เต็มไหมเอ่ยได้เต็มไหมเอ่ยเช็คเลยเช็คเลยไอผิดตรงไหนกดหยุดแก้ไขเองนะครับ ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะ โอเคปรบมือตั้งรัวๆเลยอย่ารอช้า มาถึงข้อ24ครับนักเรียนมาดูแบบฝึกหัดรู้สึกมัน แบบนี้มันจะมีข้อสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็นแบบใหม่อ่ะทีนี้มาดู ข้อ24อ้าวข้อนี้อีก2คะแนนเอาให้เต็มเอาให้เต็มมาสัญลักษณ์กดจุดมาเซอร์มาด่วน อย่ารอช้าจ้านักเรียนกดหยุดเลยแล้วก็ทำข้อ24ให้สำเร็จเสร็จแล้วเดี๋ยวตรวจงานกันนะครับ เรียบร้อยนะครับมาเลยตรวจงานกันเลยครับ อ่ะมันดูเหล้าขวดหนึ่งนะก็มีน้ำต่อแอลกอฮอล์เป็นเท่านี้ นะ ต่อมาเติมน้ำลงไป6ลิตรทำให้น้ำต่อแอลกอฮอล์เป็น7:3อ๋อโอเคก็ถามเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยนี่ โอ้อย่างนี้ easy easy อ่ะเดิมที เดิมก่อนเนาะ เหล้า มี น้ำ เท่าไหร่ครับ 11x แล้วก็แอลกอฮอล์ เท่าไหร่จะเนี่ย 5x ใส่ลงไปก่อน โอเคนะนี่คือเดิมทีอ่ะต่อมา จ้า ต่อมา เทน้ำลงไปอ้าวน้ำก็เลยมีน้ำเท่าไหร่ เป็นน้ำ 11x บวกกับ เท่าไหร่นะเนี่ย6ลิตรก็บวกอีก6ใช่ไหม แอลกอฮอล์เท่าไหร่ แอลกอฮอล์ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ครู ก็เท่าเดิมสิ ใช่ไหมแอลกอฮอล์ก็เท่าเดิม เพราะฉะนั้นสมการมาแล้วครับ 11x บวก6ส่วนด้วย 5x อัตราส่วนใหม่เป็น7ต่อ3ก็ใส่7ส่วน3ตรงนี้คล่องปรือละใช่ไหมคูณไขว้หน่อยสิจ๊ะปึ๋งก็ให้11ต้องใส่วงเล็บนะ 11x บวก6เนี่ยรู้อยู่แล้วนะ ใส่ให้ถูกต้องนะครับเพราะว่าเวลาเราแจกแจงเข้ามาเนี่ยมันต้องคูณ นะตัวนี้ก็คูณเป็นแล้วนะคูณ บ่อยแล้วไม่พลาดนะไม่หลงไม่ลืมนะ อ้าว 33x 36เป็น18 7 5 35x 35เยอะกว่า งั้น35ตั้งนะจ๊ะ33ย้ายมาลบจ้า18อยู่เฉยๆนะจ๊ะอยู่ฝั่งนี้ โอเคเขาก็นั่งรวมกัน35ลบ33ก็ 2x 2ตามมาหารเลยจ้า x เดียวเลยออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ9แบ่งแอเรียฟืบ ฟืบตอบเลยดีกว่า ถามว่าเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยเอาถามเดิมที่มีเหล้ากี่ลิตร ถามเหมือนเดิมถามเหมือนเดิม เอาละก็เลยคิดทีละส่วนเหมือนกันเดิม เหล้ามีน้ำเอาน้ำมีน้ำ คิดน้ำก่อน น้ำ 11x 11x x ก็แทนด้วย9ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ99ลิตร มีแอลกอฮอล์ 5x โอเค 5x x ก็ถูกแทนด้วย 9 ออกมาเป็น 95 45 ลิตร เพราะฉะนั้น มีเหล้า นะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 99 ก็ไปบวกกับ 45บวกกันฟาบก็ให้ นะ9บวก5ก็ได้ 14 ทดอีก1นะ9บวกอีก4ก็13บวกอีก1ก็เป็น14ก็ตอบ144ลิตรครับนี่คือเดิมที โอเคไหมตรงนี้เช็คคำตอบกันเลยเป็นไงคำตอบ2คะแนนได้เต็มได้เต็มได้เต็ม เต็มนะไม่ยากนะข้อนี้ โอเคถ้าคิดเลขถูกมันก็ถูกโอ้โห ปลุกไม่ตัวเองเลย โจทย์มีกี่แบบโอ้โหหลายแบบเหมือนกันนะ ไปทบทวนนะเรื่องโจทย์ประยุกต์เนี่ยมันจะมีลูกเล่นก็ประมาณนี้แหละเนาะยากกว่านี้นักเรียนก็ ใช้ความรู้ตรงนี้เป็นพื้นฐานไปฝึกทำแล้วกันถ้าง่ายกว่านี้ก็ชิลละสิใช่ง่ายกว่านี้ก็ชิลละสิเพราะว่าเราก็ฝึกมาเยอะพอสมควรแล้วเนาะ นะเวลาเราทำก็พยายามแยกนะแยกเป็นของเก่าของใหม่และเขียนแบบครูเนี่ยฝึกให้ละเอียดนะฝึกให้ละเอียด เราเขียนเป็นขั้นเป็นตอนอ่ะมันจะดูแบบ เป็นแบบไม่ลืมเนาะเป็นแพทเทิร์น นะแล้วก็ มีการประยุกต์ยังไงก็ไปทบทวนเองนะมันจะมีหลายแบบตั้งแต่แรกๆที่ครูเคยฝึกเนาะ ส่วนการคิดเลขนี่ก็ตรวจสอบบ่อยๆแล้วกันนะแอบเผลอพลาดมานี่เซ็งเลยนะใช่ไหม ต้องทำแล้วทำเสร็จแล้วต้องทำไมจ๊ะ ตรวจสอบดูบ่อยๆนะว่าคิดถูกหรือยังคิดถูกหรือยังประมาณนั้นเนาะ โอเคเอาละวันนี้พอใจ เดี๋ยวข้างหน้ามาลุยกันต่อ อย่าลืมนะครับทำเสร็จก็ถ่ายรูปส่งมาเซอร์นะ เจอกันชุดต่อไปครับนักเรียนสวัสดีครับ